แขนเหรอหาแขนไม่เจอ
ใช่
มันเป็นยางรัดได้
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
ไม่ค่อย
<laughs> ถอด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 
นี่ไงเอา
โอ้ <laughs> เอาทำไมเป็นอย่างนั้น
ใช่มันเป็นยางไง โอ้ยเอายางมามัดผมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงรูดซิปก่อนค่ะ
รูปซิปค่ะ รูปซิปเหมือนแม่ โอเค
ไม่ใช่เหมือนแม่เหรอ
ค่ะอ่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้รูปซิปหลังแม่ ไหน ว้าวสวยไปเดินออกไปใกล้ๆดิ เดินออกไปตรงนี้กับแม่ดิ
แม่มานี่ มัน
มาเลย
มาเดินแต่ถ้าใส่รองเท้า
เดี๋ยวมัดตรงนี้ก่อนค่ะมัดโบก่อน
มัดโบ
พ่อ
อ๋อรักพ่อ
รักใครอีก
รักพ่อ
รักใครอีก
รัก
ถามสิ
เหมือนของแม่เลย
ถามสิชอบไหม
แม่เหมือนวูชี
ชอบ หนูชอบไหม ชอบมากไหม
แม่เหมือนวูชี เอาให้หมูไม่ได้
แม่ไม่ได้ใส่ชุดกระโปรงเหมือนหนูไง เดี๋ยวเอาไว้ขึ้นเวทีกับพ่อนะ
ทำไมเพิ่งมีทีกับแม่
เอาขึ้ นเวทีตรงนี้แล้วก็
อ๋อเพลงไอ้นั่นน่ะเหรอ
ก่อนด้วย
ว้าว ว้า
แม่มีมังกร
ว
ค่ะ
ด้วย
โอ้ย
ขอข้างหน้าหน่อยไม่ได้เหรอข้างหน้าเธออ่ะ
โอ๊ยออกไปเลย ออกไปเลยแม่ร้องเพลง
เอา
เขาจะร้องเพลง
อ๋อหนูจะร้องเพลงขึ้นค่ะ
เขาจะร้องเพลงอ่ะ เอาขึ้นค่ะขอโทษอุ๊
คนที่จะบอกว่ารัก
เหยียบกระโปรงตัวเอง ขึ้นละเหยียบได้แล้วเมื่อกี้เหยียบ
ขึ้นได้เลย หันมาค่ะ
ทำไมคุณเซอย่างนั้น
โอ้โหเพลงไทย
ไม่ให้ถ่ายเหรอ
แม่ร้องเพลงแม่ยืน แม่ร้องเพลง
โอเค
จีปัง
แม่พูด
เอาให้ตาเล่ดูสิ
ให้ทะเลดูหน่อยทะเลไม่เห็น
ตาเล่ไม่เห็นอ่ะ
พี่น้องเพชรก็ไม่เห็นน้องเพชรไม่เห็นเลย
ไม่
อันนั้นกระเป๋ายายหน่อยอะเอากระเป๋ายายหน่อยยายเองก็ได้
ที่ของแม่
นั่นจำได้ทุกอย่างมันอยู่ในห้องแม่ จำได้ของใครของใครเขา
ที่ของนี่แต่นะ
แม่ให้ยายแตนเนี่ยแม่ให้ยายแตน
ไม่ใช่นี่ของแม่
โอ้ยของแม
ขอบคุณค่
่
ให้อยู่ประปองเด็ดแดง
เอาเหรอ ของยายอยู่ไหนอะลูก
ของเราอยู่ข้างบนนี่ไงอ่ะ
อ๋อ เหรอคะ
เยอะเยอะเยอะจัง ไปกัน
ไปกัน
แล้วยายอยากขึ้นกับแม่นะ
เอ็นจะไปกับแม่เหรอไหนไหนไปทางไหนกัน โอ้ยไหน
ร้องเพลงกันนะ
เอาไปร้องเพลงกันไหมแม่
วันที่7ใส่เลยวันที่ 7แม่ขึ้นกับ
ค่ะ
ไม่ร้องเพลงไหมพ่อ
พ่อ
แม่ไปทางนี้
เจ็ดเล่นอยู่ไหนอะคะ
ขอนแก่น
ว้าว
อรดีแบนกับวงใหญ่
โล
เอาถือนี่ด้วยค่ะ ถือมาลัยด้วยสวยมาก ถือมาลัยโอเค ถือมาลัยด้วยค่ะ
แม่จับมือ
น้องเพชร พี่พลอย น้องเพชร
ได้ยินไหมยายเรียก
พี่พลอย ไม่
ยายให้ลูก
ได้ยินเลย พี่พลอย ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่มีเสียงจ๋าเลย อ้าว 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 ทำไงดีเนี่ย อ้าว ขอบคุณค่ะหัวใจส่งให้คุณนิพารัตน์นะคะคุณนิพารัตน์ส่งให้ยาย คุณอะไรอีก PRANG เพนเพงใช่ไหม คุณนิพารัตน์คุณอ๋อแม่วัน แกงเห็ดบด น้ำหมอกจ้าที่อยู่ใส่แม่ คุณ ฟองดาวหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้อ่านภาษาอังกฤษก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟองดาว คุณ PO จำนง เต้าแต่งตัวเท่ คักเนาะข่อยเบิ้งมือเศร้าข่อยยังหัวเลยผู้ใดเฮ็ดบ้วน อันลงปังคนทาคนยางบอกไม่ได้บอกเลยพี่น้องไม่ได้บอกเลยที่ว่าให้เดินแบบนั้นให้เป็นมาดอย่างนั้นคือมาดผู้ชายเนี่ยรู้แต่ว่า ไอ้ป้าป้อ พี่ป้อเขาตัดชุดให้ ให้ไอ้ที่เพชรเนี่ยใส่ชุดผู้ชายแต่ไม่คิดว่ามันจะออกมาสไตล์แบบเท่ขนาดนั้นเลยขอบคุณค่ะ ไอ้พวกนั้นก็สวยจ้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็มากหลายบัดนี้หมุนแต่อยู่ในห้องแต่งตัวคุณ บัดนี้สักพักนึงกัน ที่เพชรนี่บอกว่ามันคันมันเจ็บมันคันถอดออกเด้ ถอดออกใส่เสื้อเหลืองเล่นกาว่าขึ้นเวทีจังเสียใส่ หู้ว่าหู้ความว่าจะว่า <coughs> พอสิขึ้นเวทีถามหาเสื้อ ไอ้ทิศข่อยถามหาเสื้อเพชรอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยได้ใส่ให้ขึ้นเวทีมึงจะว่า ฮู้เรื่องทุกอย่าง วันนี้ยายก็เลยบอกว่า ให้จับมือกันแล้วก็เดินออกไปหาพ่อนะ ทำได้ ทำได้ค่ะพี่น้อง กลับพรุ่งนี้ค่ะ แล้วที่นี่ อันเพื่อนพูดอะไรกัน อยากได้ชุดนั้นน่ะ อาทิตย์น่ะอยากได้น้ำพลอย อยากได้สุกระโปรงคือกัน ส่วนมุข่อยสีเว้าได้เด้นั่น ไม่นะน้องพลอยน้องเพชรต้องใส่ชุดเหมือนพ่อ ต้องใส่อย่างนี้แล้วไปหาพ่อเลยนะโอเคไหมโอเคโอเคนี่แล้วเลยบ่นี่ <coughs> ถ้าเฮาบ่บอกของซั่นนะ สิบ่ใส่ให้เฮา บาดนี้รองเท้า เสียดายรองเท้าอ่ะเขาเป็นรองเท้าดำด้วยนะ สวยมากแต่ว่า เอามาใส่แล้ว บ่ได้ตีนเขาใหญ่กว่ารองเท้า ใส่25ไม่ได้แล้วรองเท้าครูนั่นต้องใส่27เพราะว่ามันแล้วแต่รองเท้ามันบ่แต่ตีนเขาน่ะ25 26แล้วเดี๋ยวนี้27ใส่ได้แล้ว มานี่ <laughs> ร้านไซส์แต่ว่าหังมักสวยมักสวยมักงาม อันมานี่เพิ่นเลยว่า <coughs> น้องพี่พลอยในหมุนสิเป็นนางฟ้าทำยังไงต้องจับกระโปรงอย่างนี้นะ หมุนอย่างนี้นะมือแรก พอมือสองมา เขาเปลี่ยนสคริปต์จ้า เอา ดูอะไรจ้า ขึ้นไปหาก่อนแม่เรียกละ ทีนี้พอเปลี่ยนสคริปต์ไม่คือให้น้องอ่ะออกไปกับแม่แต่ว่ายายก็ไม่รู้ พอมันออกไปจังหวะที่เพ่งพอออกนะโอ้ยมุข่อยเอากับว่าอยู่ จับมือกันบักโดนสิออกไปได้กะอันนมอาดกะบะดันไว้ดันไว้เพิ่นได้ศูนย์ <laughs> ใส่นอ คนนอ นี่ใส่นอ เอ้า ไหนอ่ะ ฮะ คนอยู่ไหน
แม่เต้นเลย
อ๋อให้แม่เต้นเลยเหรอโอ้โห
ไม่ใช่เพลงนี้
เจ้า
แม่เป็นแบบไหน
ฮะ
เป็นแบบไหน
นี่ไงเด็กๆอยากเจอใช่ไหม
เนี่ยอ๋อใช่
ฮะ
ร้องไงมันร้องไง
ลองสิ ไอคิดเต้น
แม่
ยังค่ะพรุ่งนี้ค่ะกลับพรุ่งนี้ค่ะ
แม่แม่มามา
ใส่ได้แล้วกางเกง ตอนมาเมื่อกี้นี่ใส่ไม่ได้มันยาว
อะไร คุณมาแปลกเลยอะไร
ฉลาดเด็กน้อยไม่ให้ดูก็ไม่ได้นะคะต้องดูเพื่อความ ไทยทันสมัย ดูเขาทำอ่ะเขาจะทำให้ดูนะคะ อ่ะทำยังไงเหรออ่ะตอนแรก อ่ะ โอ้ย
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้ด้วยเหรออ๋อแล้วก็ทำ อ๋ออย่างนี้ด้วยเหรอคะแล้วอีกยังไง อ่ะ โอ้โหโอ้โห
ราคาขี้อ้วนด้วย
อะไรนะอะไรวะ เต้นให้คุณยายดูหน่อย เต้นให้คุณยายดูหน่อย โอ้ โอ้โอ้
อืม เหมือนจูบป่นซองจูบพร้อม
จุ๊บส่งจุ๊บด้วย
มีแหยมด้วย
เอามีอะไรนะ
มีแหยมด้วย
โอ้มีแหยมมันแหยมคือใหญ่อะ โอ้สองคนแล้วทีนี้อ่ะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อ๋อจำ เอาเปิดเสียงอยู่นะ
ไม่เปิดเสียงอีกไม่ได้มันจะเข้านี้ไหม
โอเค เอา แม่ลดเสียงเหรอ
อยู่กับคุณแม่ ขอดาวให้หนูหน่อย นะเฮ้ยเอาพี่พลอยมาแล้วเอาน้อง
อาหารหนู
เอา
อาหารหนู พี่พลอยหันหลังจากไหนมาดู มันเต้นดิ
โอ้ยมันเข้าตา
อะไรเหรอ
เปิดประมาณ
ดิ มันแสบตา
มันเข้าตาคุณนะ
ดูเฮ้ยโอ้
อุ้ย
ย
เกือบ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้
เอ้ย
ย มาสายเสียลิง
ก็สมุย อันหูป่ามันซื้อมาฝากตัวนี้
เจ
ก็ไปสมุยเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้วค่ะใส่ได้แล้วค่ะ ข้างล่างก็มิกกี้เมาส์ข้างบนก็ลิงจ๋อ ทำหน่อยทำให้ยายดูหน่อย โน่โน่
แอคชั่นก่อน
อะไรนะทำอะไรทำยังไงอ๋อ action ก่อน อย่างนี้เหรอ นี่เหรอ
อยากไปสระผมจัง
สาไหมได้พาไป
ไปไหม พาแม่ไปสระผมไหม จึงเจจึงจึงเจจึงเจจึงจึงเจจึงเจจึงจึงเจจึงน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนอันนี้แม่นี่ใช่
ต้อง คนนั้นต้องเพลงแล้ว เริ่มเตะขาเตะกิ๊ก คนนี้ต้องเพลงฝรั่งคนเนี้ยน้องเพชรอ่ะ
จึงจึง จึงจึงโอ้โห
น้องเพชรต้องแบบนี้หน่อย
โอ้โห
เหมือนพี่ลิลินพี่ลิลินพาเต้นไง เขาก็เลยแบบ นั่นชีได้ชีเดปับ ชีได้ชีเดปับ
เออ จึง
พี่เดปับโชว์ได้พี่เดปับ มานี่โชว์นี่โชว์โชว์นี่โชว์นี่โชว์ชีได้ชีเดปับปับ
เอ้ยเฮ้ย
กางเกงได้เนี่ยเอาใหม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
ไม่ธรรมดา
ไม่นะจริง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาธรรมดา ขันเขียวขันเขียวขันเขียวไม่ต้อง ขันเขียวขันเขียวไหล
ลงปัง มันยาวออกมา
ทำหน้าตายังไงหลงปังอ่ะ โอ้โห ฉีกขาด้วยเหรออุ้ยท่าใหม่ด้วยหนึ่งสอง
โอ้ยเจ็บเลย
เอาพี่พลอยมาแล้วพี่พลอยมาแล้วโอ้พี่พลอยทำด้วยอ่ะ โอ้โห
พลอยฉีกขามันพี่จูนเหรอ
รู้ได้ไง ไม่ได้เห็นนะรู้ได้ไงนะเดินมาแล้วทำนะ
มันพี่มะนาวอ่ะ
เอาหนึ่งสอง เฮ้ย พี่พลอยทำไหมน้ำหนักตัว โอ้โหน้ำหนักตัวไม่ได้เหมือนเขาผิวเนี่ย
จึงเจอะจึงจึงเจอะ
โอ้โห
เจอะจึงจึงเจอะจึง
เฮ้ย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 เอ้ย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  โชว์ที่ปวดจะปะ โชว์ที่โชว์ที่
ดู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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เอวเพิ่นไหม
ถู
กำลังจำก็ดูแล้วก็จำ
ถูมา
อือหือ